มันไม่ใช่เรื่องว่าอายุเท่าไรไอ้ศักยภาพที่ผ่านมามันอดีตมันอธิบายอธิบายซึ่งปัจจุบัน
ครับ
ทรยศต่อคำไม่ไอ้คำมั่นไว้กับประชาชน แต่ว่านี่ตั้งแต่ speech แรกจนกระทั่ง speech ปัจจุบันหาความหวังได้ไหม มันไม่ใช่เรื่องว่าอายุเท่าไร เพศไหนแต่เป็นเรื่องว่าเอาไอ้ศักยภาพที่ผ่านมามันอดีตมันอธิบาย อธิบายซึ่งปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งไม่เห็น ปัจจุบันมันอธิบายเรื่องอนาคต ก็มืดมนอนธการ ไม่ใช่ว่าจะไม่ยอมให้ประเทศเดินหน้า มันไม่ใช่ประเทศเดินหน้าคุณไม่ใช่ประเทศ นะครับแต่คุณกำลังอ้างประเทศกับการสิ่งการทำในสิ่งตั้งแต่ตระบัดสัตย์ ทรยศต่อคำไม่ไอ้คำมั่นไว้กับประชาชนแต่พอใครจะไปบอกก็ต้องการให้ประเทศเดินหน้า
อืม
ก้าวข้ามความขัดแย้ง
เออ
แล้วแล้วตอนหาเสียงทำไมคุณไม่ก้าวข้ามความขัดแย้ง
เออใช่
คุณตามเสื้อแดงกลับบ้านประกาศไม่จับมือพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไม่ร่วมมือกับการรัฐประหาร